5 ท่าบริหารกล้ามเนื้อหลังและหน้าแขนด้วยยางยืดนะครับพกพาสะดวกนะครับเวลาที่คุณไปต่างสถานที่แล้วก็หาอุปกรณ์ไม่ได้นะครับ โอเคครับเริ่มกันที่ท่า rowing ก่อนเลยนะครับในการดึงเข้าหาตัวนะครับเหมือนที่คุณเล่นที่ยิมนะครับใช้ยางยืดนะครับ อันนี้ผมจะใช้ยางยืดเป็นเส้นสีฟ้านะครับหรือเส้นที่หนักของผมนะครับแรงต้านอยู่ระหว่าง6ถึง10 กิโลกรัมนะครับ ยิ่งคุณจับใกล้มากขึ้นนะครับแรงต้านก็จะได้มากขึ้นนะ โอเคครับผมจะจับประมาณต่ำกว่าหัวเข่านิดนึงนะครับ ก่อนที่จะดึงนะครับให้เริ่มทำการบีบสะบักแอนอกก่อนแบบนี้ แล้วก็ดึงศอกมาใกล้ลำตัวนะครับเห็นไหมฮะ ดูการทำงานของหลังให้ชัดเจนมากขึ้นนะครับ บีบสะบักแอนอกก่อน แทงศอกใกล้ลำตัวดึงไหล่ไปข้างหลัง บีบสะบักแอนอกก่อน แทงศอกใกล้ลำตัวไปข้างหลัง นะครับ10 ถึง 20 ครั้งนะครับ3 ถึง 4 เซตได้เช่นกันนะครับ ต่อมานะครับท่าต่อมา เหยียบเหมือนเดิมนะครับอันนี้เวลาดึงขึ้นมาให้บิดแขนออกแบบนี้นะครับ เอียงตัวประมาณ45องศาก็ได้นะครับดูหัวไหล่ผมเนี่ย ท่านี้นะครับจะได้ทั้งหัวไหล่ได้ทั้งกล้ามเนื้อหลังส่วนบนเลยนะครับให้เราทำการถ้าเราดึงเลยเนี่ยเราจะได้แต่ไหล่นะครับให้เราทำการบีบสะบักแอนอกก่อนอย่างนี้นะครับแล้วก็ฉีกยาง บีบสะบักแอนอกแล้วบิดแขนออกนะครับ บีบสะบักแอนอก บิดแขนออก การจับสามารถจับได้ทั้งสองแบบนะครับถ้าคุณจับแบบนี้ นะครับ มันก็จะทำให้กล้ามเนื้อไหล่ข้างไหล่หลังทำงานดีขึ้น นะครับ หรือถ้าคุณจับแบบนี้ มันก็จะเน้นไปที่กล้ามเนื้อหัวไหล่ด้านหลังมากยิ่งขึ้นนะครับลองไปปรับกันดูท่าหลังท่าที่3นะครับก็จะเป็นท่าที่เราเล่นกันที่ยิมครับท่า deadlift แต่ว่าเราจะเน้นกล้ามเนื้อหลังล่างแล้วก็กล้ามเนื้อปีกตรงนี้นี่ เห็นก้อนนี้เนาะ ทำคล้ายๆเดิมนะครับ ผมจะจับยางยืดประมาณกลางหน้าแข้งเท่านั้นเองนะครับ นะ หายใจเข้าเอาลมดันหน้าท้องขมิบก้นเพื่อให้เกิดแรงดันในช่องท้องก่อนนะครับแอนอก ผมจะงอเข่าน้อยนะครับ เวลา feel ยังไงใช่ไหมให้โดนปีกคือตรงนี้เห็นไหมครับเห็นก้อนนี้เนาะ เวลาจะโดนอย่างนี้โดนไหมดึงเลยไม่โดนนะครับ ดึงไหล่ไปข้างหลังนะครับ อย่างนี้เห็นไหมอันนี้ปีกไม่ทำงานอ่ะดูอีกทีดูจักรแล้ผม นี่ปีกไม่ทำงาน อันนี้ปีกทำงาน10 ถึง 20 ครั้งเช่นกันครับ เก่งปีกที่รักแร้ ใช้ได้ครับเก่งปีกที่รักแร้ จะเป็นการบริหารกล้ามเนื้อหน้าแขนแล้วครับผม เราเอายางหัวกับปลายนะครับ มาสับกันอย่างนี้นะแล้วก็จับ นี่ดู การที่คุณจะเล่นไบเซปให้โดนนะครับศอกไม่กางจนเกินไปเก็บไหล่ไปข้างหลังนะครับเก็บไหล่ไปข้างหลังเล็กน้อย 10-20 ครั้งนะครับถ้ากล้ามเนื้อแขนนะครับกล้ามเนื้อเล็กกว่าหลังอาจจะ 3-4 เซตได้เช่นกัน ต่อมาท่าสุดท้ายนะครับการที่เราบิดจาก หงายมือครับมาเป็นแบบนี้เห็นปะดูดิไบเซปมันต่างกันแล้วเห็นปะ เนี่ย นี่หงายมือดูบิดมือเห็นปะต่างกันนะ พอบิดอย่างนี้ปุ๊บกล้ามเนื้อแขนท่อนปลายแล้วก็กล้ามเนื้อบราคิอาลิสนะครับที่อยู่ด้านในก็จะ ทำงานมากขึ้นนะครับ จะทำทีละข้างหรือพร้อมกันก็ได้นะผม ไม่รีบผมทำทีละข้างเพื่อเน้นโฟกัส ถ้าอยากให้มัน นะครับถ้าเน้นโฟกัส 10-20 ครั้งนะครับ 3-4 เซตได้เช่นกัน สำหรับใครที่ยังไม่มียางยืดนะครับอันนี้เป็นยางยืดนะครับรุ่นใหม่ของผมเลยนะครับนี่เรียกว่ารุ่นแพลตินัมนะครับสีเทาเงินนะฮะ สกรีนโลโก้กันดั้ม Aesthetic นะครับ แรงต้านอยู่ระหว่าง 3-6 กิโลกรัมคุณสามารถใช้ได้ทั้งวอร์มนะครับก่อนออกกำลังกายแก้ออฟฟิศซินโดรมนะครับหรือเอามาออกกำลังกายในกล้ามเนื้อมัดเล็กแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับราคาอยู่ที่ 299 บาทนะครับหรือถ้าใครสนใจยางยืดเส้นหนักที่สุดของผมนะครับแรงต้านอยู่ระหว่าง 6-10 กิโลกรัมเป็นเส้นสีฟ้าที่ผมเพิ่งบริหารเมื่อกี้นะครับก็สามารถสั่งกันได้เช่นกันนะครับราคา 399 บาทครับ